สวัสดีครับ Sunny Burns นะครับ เป็นนักเรียนภาษาไทย เย้ วันนี้ซันนี่อยู่กับ อีอ้วนโกซังใช่ไหมครับ แมวโกซังนะครับอ้วนขึ้นชอบกินอาหารมากเกินไปใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ครับผม แล้วก็อยู่กับ หมาเอฟฟี่ด้วยนะครับ เอฟฟี่อู้หู เอฟฟี่สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผม เอฟฟี่นะครับ วันนี้ซันนี่จะพยายามเรียนภาษาไทยจากเพลง นะจ๊ะพ่อมึง_สิ นักร้องพร จันทพร featuring จุ๊บแจง เจนริยา ไม่รู้พูดชื่อของนักร้องถูกต้องหรือเปล่านะครับ แต่ซันนี่มีเนื้อร้องด้วยนะครับพร้อมไหมครับ โอเค let's watch this ใช่ ทนเขาอีกที่นะจ๊ะ ภาษาเกาหลี ไม่ใช่โฮมึงสี เป็นเพลงลูกทุ่งใช่ไหมครับ เป็นเพลงอีสานใช่ไหมครับ
บ่มีหยังดีจักแน่
ใช่ เพลงอีสาน
จักสิทนไปเพื่อหยังแล้ว วันวันๆเธอหาแต่แนวให้ฉันสร้างจักสิทนเหตุยังอยากมีชีวิตใหม่เธอบอกเธอขอเวลา
ปรับปรุงทำความเข้าใจ
รับปรุงทำความเข้าใจ เธอแก้ตัวมันไปวันวันๆบอกแก้ไขฉันก็เลยสิไปหนี้ไกลจากเธอ
เธอแก้ตัวมันไปวันวันวัน Shit.
หลายปีที่อยู่กับเธอบอกเคยเจอเรื่องนี้สักอย่าง
โอเคซันนี่จะพยายามอธิบาย เพลงนี้เกี่ยวกับอะไรสำหรับซันนี่นะครับซันนี่รู้สึกว่าเพลงนี้เกี่ยวกับความรัก นักร้องอยากเลิกกันกับแฟน เพราะว่าแฟนอยากมีเวลาจาก คนไม่ใช่นักร้องอยากมี ขอเวลากับแฟน เพราะว่านักร้องเป็นแฟนกันกับคนนี้หลายๆปีแล้ว แล้วก็คนนี้อยากมีชีวิตใหม่ อยากปรับปรุงตัวเองสำหรับมีความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตชีวิตใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องแก้ไขแก้ไขตัวเอง แล้วก็จะหนีไป หนีไปหนีไกลจากเขาจะจะไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว ห้ามพูดภาษาอังกฤษนะซันนี่พยายามพูดภาษาไทยเดียว โอเคซันนี่พูดถูกต้องหรือเปล่าเกี่ยวกับความหมายของเพลงนะ
ดีแน่แต่ว่าเพื่อให้ความหวังวันวันๆไป เลิกกันเถอะขอจบจาก
ฮะ เลิกกัน เทาะตะเตาะเลิกกันอะไรวะเลิกกันเตาะ เลิกกันเตาะแตะแตะเตาะเลิกกันเตาะแปลว่าอะไรมันคล้ายๆกันเลิกกันเถอะใช่ไหมครับไม่เคยได้ยินเลิกกันเตาะมาก่อน
กันสิฝากความฝันกับคนหาใหม่ แต่เธอยังมาขอโอกาสใจบอกทนอีกที นะจ๊ะ นะจ๊ะ
นะจ๊ะ นะจ๊ะ เอฟฟี่ นะจ๊ะ นะจ๊ะ สนุก
นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว โอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไร คืนมาก็ทนมาหลายปี จบกันสักที ดีกว่า ไม่อยากจะเสียเวลา จบกันนะจ๊ะ คน ดี
จบกันนะจ๊ะ คนดีคิดว่านะมันข้อนี้อยากเลิกกันกับแฟนนี้เป็นแฟนกันหลายๆปีแล้วทนมาหลายปีเขามีความอดทนกับแฟนเก่าหลายๆปีแล้วก็จะจบกันสักทีแล้วก็เลิกกันสักที immediately เพราะว่าไม่อยากเสียเวลาอีกแล้วจบกันนะจ๊ะ หลายปีที่อยู่กับเธอ
บอกเคยเจอเรื่องดีสักอย่าง ดีแน่แต่ว่าเพื่อให้ความหวังวันวันไป
เลิกกันต่อขอจบกันจะชิด
สิฝากความฝันกับคนฮักใหม่ แต่เธอยังมาขอโอกาสใจบอก
โอกาสใจ โอกาสใจ ขอโอกาสใจโอกาสเข้าใจโอกาสใจอยากมีโอกาสในอนาคตกับปั้นใจกับหาผู้ชายใหม่ใช่ไหมครับ
บอกทนอีกที
นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึง
สิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว โอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไรคืนมา ก็ทนมาหลายปีจบกันสักทีดีกว่า ไม่
ไม่เคย
จะเสียเวลา
โห
นะจ๊ะพ่อมึสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว
น่าจะพอมึงสิให้ทนหนึ่ง
โอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไร
<laughs> โอ้ชอบเพลงนี้นะ
คืนมา ก็ทนมาหลายปีจบกันสักทีดีกว่า ไม่อยากจะเสียเว
เวลา
ลา จบกันนะจ๊ะ
จบกันนะจ๊ะ
คน
คน
ดี
โอ้ชอบเพลงนี้นะ ชอบเพลงนี้นะจ๊ะ ชอบเพลงนี้มากเลย คิดว่าซันนี่เข้าใจความหมายของเพลงนี้นะจ๊ะ เลิกกันกับแฟน ใช่ไหมครับ เพราะว่า นักร้องเป็นแฟนกันกับแฟนเก่าหลายๆปีแล้ว แล้วก็อยากมีโอกาสใหม่ อยากมีโอกาสใจ สำหรับปันใจหาผู้ชายใหม่ พูดถูกต้องหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจครับผม ถ้าซันนี่พูดถูกต้องหรือไม่ถูกต้องคอมเมนต์ว่าซันนี่เก่งนะ พูดถูกต้องเกี่ยวกับความหมายของเพลงหรือซันนี่พูดไม่เก่งเกี่ยวกับความหมายของเพลงนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะครับนะจ๊ะ ดู music reaction video ของซันนี่นะจ๊ะ อย่าลืมกด like share comment แล้วก็ แค่นี้ กินข้าวกันใช่ไหมครับ หิวไหมครับ หิวมากใช่ไหมครับ ครับผม โอเค ขอบคุณมากนะครับนะครับ แล้วก็เจอกัน ไม่รู้เจอกันเมื่อไหร่ but thank you for watching and I will see you soon. Bye bye.